ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
President
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวยกย่องอัลชาราผู้นำซีเรียคนใหม่ว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมาจากพื้นที่ที่กดดันและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมาก
New president is here.
ทรัมป์ระบุว่าผมชอบเขาเราเข้ากันได้ดีเขาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของซีเรียและเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ซีเรียประสบความสำเร็จเพราะตะวันออกกลางตอนนี้กำลังมีสันติภาพเป็นครั้งแรกเท่าที่เราทุกคนจะจำได้
After four
ทรัมป์ได้ประกาศยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซีเรียที่มีมานานหลายทศวรรษหลังอัลชาราซึ่งเคยเป็นผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะโค่นล้มประธานาธิบดีบาซาอัลอัสซาดเมื่อปีที่แล้วเป็นอันสิ้นสุดยุคการปกครองอันโหดร้ายของอัสซาด
and Israel.
We're working.
ผู้นำสหรัฐต้องการเห็นซีเรียเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมีความสัมพันธ์สงบกับสหรัฐและเขาเชื่อว่าอัลชาราทำได้
In an interview with
ทรัมป์กล่าวต่อว่าเรากำลังเจรจากับอิสราเอลเพื่อทำให้ความสัมพันธ์กับซีเรียและชาติอื่นๆราบรื่นและทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดี
Borders with the
ในการให้สัมภาษณ์กับ Fox News อัลชาราระบุว่าซีเรียยังไม่เห็นความเป็นไปได้ในการเข้าร่วมข้อตกลงอับราฮัมกับอิสราเอลในเร็วๆนี้
Directly right now.
เขากล่าวว่าซีเรียมีพรมแดนติดกับอิสราเอลและอิสราเอลยึดครองที่ราบสูงโกลานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะยังไม่ทำการเจรจาโดยตรงในตอนนี้บางทีรัฐบาลสหรัฐที่นำโดยทรัมป์อาจช่วยเปิดทางให้เกิดการเจรจาได้ที่ราบสูงโกลานในพระคัมภีร์คือดินแดนบาชานซึ่งพระเจ้าประทานให้กับตระกูลมนัสเสครึ่งเผ่าอิสราเอลได้ดินแดนนี้กลับคืนในสงครามหกวันปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และในวาระแรกของทรัมป์เขายังรับรองอธิปไตยของอิสราเอลเหนือพื้นที่ดังกล่าวด้วย
Perception and role in the Middle
อัลชาราและทรัมป์ยังได้หารือถึงอนาคตของซีเรียและภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศอัลชาราระบุว่าเราได้คุยกันเรื่องโอกาสการลงทุนในซีเรียเพื่อให้โลกมองซีเรียไม่ใช่ภัยความมั่นคงอีกต่อไปแต่เป็นพันธมิตรด้านภูมิรัฐศาสตร์และเป็นแหล่งลงทุนโดยเฉพาะด้านพลังงาน
It's some uh, place where.
รายงานระบุว่าซีเรียได้ยืนยันว่าจะเข้าร่วมพันธมิตรโลกต่อต้านไอซิสแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ
It would join the global coalition.
ที่เยรูซาเล็มจาเรด คุชเนอร์ที่ปรึกษาของทรัมป์เข้าพบนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเพื่อหารือเรื่องข้อตกลงหยุดยิงกาซา
Benjamin Netanyahu.
คุชเนอร์ยังร่วมเจรจาเพื่อหาทางให้ผู้ก่อการร้ายฮามาสราว สองร้อย คนที่ติดอยู่ในอุโมงค์ฝั่งอิสราเอลได้รับการจัดการอย่างปลอดภัยโดยทางการอิสราเอลย้ำว่าพวกเขาไม่ใช่พลเรือนตามที่ตุรกีกล่าวอ้าง
Bedrosian.
เบโดรเชียนโต้แย้งว่าโฆษณาชวนเชื่อของตุรกีไม่อาจเปลี่ยนความจริงได้พวกเขาคือผู้ก่อการร้ายและแม้แต่ฮามาสเองก็ยอมรับว่าอุโมงค์ถูกสร้างเพื่อผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ประชาชน
For its terrorists and not for.
ขณะมีการจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับกองกำลังความมั่นคงนานาชาติในกาซา นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูยืนยันว่าทหารตุรกีจะไม่ถูกบรรจุในกองกำลังนี้
Included. Julie Stahl.
CBN News รายงาน